ได้ประมาณสัก10 เดือนนิดหน่อยนี่เอง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ทุเรียนก็ 11 เดือนกว่าๆแล้ว
เพราะฉะนั้นแปลงนี้เราเตรียมการตั้งแต่แรกเลย
ใช่
และไม่ให้ปลูก แล้วตอนปลูกก็อยากจะปลูกต้นคู่อีก เพราะพื้นที่ไม่เยอะ
ใช่
แต่ผมก็ไว้ให้ปลูกต้นคู่
ถ้าอาจารย์มาไม่ทันก็เป็นต้นคู่ไปเรียบร้อยแล้ว
ต้นคู่เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยว
วางแผนเรียบร้อย
เนี่ยความน่ารักก็คือถ้ากล้องหันไปทางนู้นคือถนนอยู่ตรงนู้นเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่ขวัญนะ
ใช
แล้ว
่
ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ซับน้ำ
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วน้ำมันไม่มีไปไหนเลยอ่ะ
เก็บน้ำ
ถ้ามันเอ่อมาจากคลองด้านหลังนู้น มันก็ขึ้นมาอยู่ในสวนเราเต็มๆเลยให้ยกโคกสูง
ใช่ค่ะล้นขึ้นมาแล้ว
จริงๆไม่เรียกว่าโคกดีกว่า พี่ต้องใช้เรียกว่าเกาะดีกว่า
ได้ครับเรียกเกาะเลยครับ
พี่ พี่ปลูกทุเรียนบนเกาะใหญ่มากเลยขึ้นไปดูยืนกัน
อันนี้ใช่ คน
แฟนบอกต่อไปนั่งกินส้มตำกันข้างบนเลย
แอบถามนิดนึงได้ไหมตอนที่เริ่มทำปลูกทุเรียนตรงเนี้ย คนละแวกนี้เห็นพี่ยกเกาะยกโคกปลูกทุเรียนเขาว่าไงมั้ย เขาตกใจกันไหม
เขาก็เขาตกใจเขาไม่เขาก็ว่าแบบ
พี่ทำอะไร
พี่ทำอะไรทำไมโคกใหญ่ขนาดนี้ใช่
ทำไมต้องทำซะขนาดนั้น ใช่ไหมครับทำไมต้องทำใหญ่ขนาดนี้ทำสูงขนาด
กว้าง
ใช่ใช่ค่ะ
นี้
พอน้ำท่วมเสร็จเขาก็แอบถามพ่อพี่ว่าปั้นโคกแต่ละโคกว่าใช้งบเท่าไรเดี๋ยวนี้เขากลับมาถามแล้ว
ใช้เงินเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เริ่มถามแบบนี้แล้วใช่ไหมครับก่อนหน้านี้
เมื่อก่อนคนก็จะแบบว่าอะไรทำไมทำใหญ่ผิดนะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนักวิชาการเยอะรอบหมู่บ้านเลย
อืมใช่ใช่
อ๋อ
ขับไปขับมาจะทักแบบว่า
เพราะตอนแรกจะเอาแบบมาตรฐานอาจารย์บอกไม่ได้ต้องกว้างกว่านี้
ใช่
ใช่เพราะแปลงนี้ได้ปรึกษาตั้งแต่ปั้นโคกสูงเท่าไหร่
อีก
อืม
ค่ะ
และระยะโคกเนี่ยควรจะต้องกว้างเท่าไหร่ผมก็ให้คำแนะนำมาเป๊ะเลยแต่ก็คือ4
ใช่
เมตรนะที่เราคุยกันไว้3 เมตรครึ่งถึง4 เมตรนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปได้ไหม
ได้ได้ค่ะขึ้นได้เลย
นะครับเราปีน <laughs> คือต้องปีนแต่เหตุผลที่มันต้องสูงเพราะว่าเราตั้งใจทำหนีน้ำเนาะพี่ขวัญเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ไม่งั้นเราสู้ไม่ได้เนี่ยคือก็3 เมตรครึ่งถึง4 เมตร
ใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็ตอนปลูกก็คือเป๊ะเลยก็คือให้ทำจุกขึ้นมานิดนึง
อืมใช่
และปลูก